สวัสดีครับพี่น้องป้องปายเฮาสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเจาะเลขเด่นบนล่างลาวพัฒนา สูตรนี้เป็นสูตรเก่าๆเนาะ ตั้งแต่พุ่นละ แปดเก้าเดือนหลังพุ่นละพี่น้องเฮา เนาะก็เคยเอาสูตรนี้มาเล่นอยู่ ว่าซั่นซะ นี่มันกลับเข้ามาเล่นมันกลับเข้ามาใหม่เนาะพี่น้องเนาะกลับเข้ามาอีกแล้ว เลขจำนวนนี้ เนาะสูตรเก่าๆของเฮา นะ วันนี้ผมจะมาคำนวณให้ดูเนาะ งวดแรก งวดแรกที่มันเข้าผ่านมานะที่ผ่านมาเนี่ย เนาะศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ได้หนึ่งบวกหนึ่งได้หนึ่งบวกห้าได้ บวกห้าคงที่ได้หกได้เจ็ด อ่าสูตรที่สอง ก็ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้ามาบวกให้สี่คงที่ได้เก้าได้ศูนย์แล้วก็บวกให้สองคงที่ได้สองนะครับ นะ ก็ออกไปหกศูนย์ เนาะ จับคู่ก็ได้ตัวนี้เลยนะ หนึ่งหกศูนย์เนาะ พี่น้อง อ่ะงวดถัดไป สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหกได้ศูนย์ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้าบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้หก สูตรที่สองนะครับ หนึ่งบวกหก ได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้หนึ่งหนึ่งมาบวกให้ หนึ่งคงที่ได้สองแล้วก็บวกอีกสองแต้มได้เลขสี่นะออกไปที่หนึ่งห้าห้าห้าหนึ่งเนาะจับคู่กันแล้ว นะ เอา งวดถัดไปนะครับ ห้าบวกห้าได้ศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกห้าคงที่ได้หกบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งแต้มได้เจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด สองบวกหนึ่งสูตรที่สองนะครับสองบวกหนึ่งได้สามสามบวกสี่ได้เจ็ดเจ็ดบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้แปดแปดบวกไปอีกสองแต้มได้ศูนย์งวดนี้จะหลุดนะครับไม่เข้านะหลุดไปเลยเนาะ มันจะมีหลุดงวดหนึ่ง นะเอา งวดถัดไปครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวก ห้าคงที่ได้เลขเจ็ดเนาะเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ อ่าเจ็ดบวกหนึ่ง คงที่ได้แปดนะครับ ได้เลขเจ็ดเลขแปด สูตรที่สอง แปดบวกสี่ ได้สิบสอง สิบสองบวกสี่ เป็นยี่สิบหกนะได้หกแล้วก็ได้เจ็ดบวกไปอีกสองแต้มได้เก้าเนาะ ได้เลขเก้า มา วันนี้ ก็ออกไปที่ เจ็ดเจ็ดนะครับ จับคู่ก็ได้เจ็ดเจ็ด ฮะ งวดถัดไปนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกเจ็ดได้เก้า เก้าบวกห้าคงที่ได้เลขสี่ สี่บวกไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขห้า สูตรที่สองนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด แปดบวกสอง แปดบวกสี่คงที่ได้เลขสอง สองบวกเพิ่มได้เลขสาม แล้วก็บวกเพิ่มไปอีกสองแต้มได้เลขห้า เนาะออกไปที่สี่ห้าห้าสี่ ออกไปล่างนะครับสองตัวล่างเนาะ สองตัวล่าง ทีนี้เรามาบวกกันเลยนะครับ ศูนย์บวกศูนย์อ่า ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ อ่ะห้าบวกห้าได้ศูนย์ ได้ศูนย์ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกห้าคงที่ได้เลขสามบวกเพิ่มไปอีกได้เลขสี่นะครับ ได้เลขสี่เนาะ สี่บวกแปด ได้สิบสอง สิบสองบวก สี่คงที่ได้สิบหกเอาหกมาตั้งเลยนะครับหกแล้วก็เจ็ดบวกเพิ่มไปอีกสองแต้มได้เลขเก้า นะครับออกไปที่ หกสี่สี่หกเนาะ ก็ออกไปสี่หกหกสี่นะ มันจะสลับกันนะครับ อ่ะงวดนี้นะครับวันที่ อ่ายี่สิบเอ็ดวันนี้นะครับเรามาดูกันเลยว่าจะได้ตัวไหนเรามาดูกันนะครับ สามบวกสามได้หก หกบวกหกได้สิบสอง สิบสองนะครับได้สอง บวกห้าคงที่ได้เลขเจ็ดอ่ะ วันนี้เราได้เลขเจ็ดเนาะ ได้เลขเจ็ดเลยเด้อ บวกเพิ่มไปได้เลขแปด ได้เลขแปดนะครับ สูตรที่สอง หนึ่งบวกหกได้เจ็ด เจ็ดบวกสี่คงที่ได้เลขหนึ่ง แล้วก็บวกไปอีก สองแต้ม เออบวกไปอีกหนึ่งแต้มได้เลขสอง บวกเพิ่มไปอีก สองแต้ม เฮ้ยไม่ใช่แล้วใช่หรือเปล่าโอ้ใช่แล้วใช่ใช่ใช่ ได้เลขสี่ นะครับได้เลขสี่เนาะผมจะจับคู่ให้เลย นะ จะจับเป็นชุดเป็นคู่ให้ ได้เลขสี่ จับเป็นชุดให้ ก็มีหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็ สองเจ็ด สองแปด สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ เนาะ สี่เจ็ดสี่แปดที่ชอบนะ วันนี้ผมหมาย ผมชอบเลขเจ็ดนะ ผมชอบเลขเจ็ด เนาะ นี่ แล้วก็ตัวนี้ นะ สองชุดเท่านั้นชุดที่ผมชอบ นะถ้าใครชอบ อ่าหนึ่งแปดแล้วก็สองแปด สี่เจ็ดสี่แปดก็จัดไปนะครับมันไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ชุดที่ผมชอบมีแค่ สองชุดเท่านั้นเนาะแล้วก็มีอีก สูตรหนึ่ง มีสูตรคำนวณอีกสูตรหนึ่งนะก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เนาะเอาประมาณสามชุด สามงวดเนาะ เรามาบวกกันนะครับนะ ได้เท่าไหร่มาบวกให้หนึ่งให้หนึ่งแล้วก็บวกสองแล้วก็บวกสามนะครับ อ่ะเริ่มต้นจากเจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดได้แปด บวกเพิ่มไปได้เก้าบวกเพิ่มไปได้เลขศูนย์แล้วก็บวกสองคงที่ได้เลขสอง ได้เลขสอง สองบวกให้ สาม สองบวกสามได้เลขห้า นะ จับกันไปก็ได้แปดศูนย์เนาะ เอางวดถัดไปนะครับ สี่บวกศูนย์ได้สี่ ได้เลขห้าแล้วก็ได้เลขหก บวกเพิ่มไปสองแต้มได้เลขแปดบวกเพิ่มไปอีกสามแต้มได้เลขหนึ่ง ออกไปที่หกสี่ นะครับ อันนี้เป็นชุดวินนะครับ เนาะ ชุดวิน อ่ะงวดวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกสี่หนึ่งบวกสี่ได้เลขห้า ได้หกแล้วก็ได้เจ็ด นะครับ ได้หกได้เจ็ด ได้เก้า บวกเพิ่มไปอีกสามแต้มได้เลขสองนะครับ มันชนกันไปที่ สองเจ็ดนะถ้า ถ้าเป็นงวดอ่าถ้าเป็นสูตรอีกสูตรที่ผมให้ไปเมื่อกี้นะ นะ ที่ผมคำนวณไป นี่นะมันจะชนกันที่เลขเจ็ด เนาะ เลขเจ็ดนี่นะมัน จะมีสองเจ็ด นะมีสองเจ็ดเท่านั้น นะครับ ผมจะจับเป็นเป็นชุดให้นะ จับเป็นชุดให้ เอาประมาณ เจ็ด ห้า แล้วก็เจ็ดหก นะ เก้าห้า เก้าหก สองห้า สองหกนะ สองห้าสองหก นะชุดนี้ชุด แนวทางที่สองนะครับ ลาวพัฒนานะ ลาวพัฒนา มีหกชุดเนาะ อ่ะใครชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับ เจ็ดห้าเจ็ดหกเก้าห้าเก้าหกสองห้าสองหก มีเท่านี้นะครับขอบคุณครับ